ตอนนี้โควิดก็ในว่ามันก็กลับมาระบาด หลายคนก็ติดโควิด หลังจากโรคระบาดใหญ่ของโลกใบนี้ เราก็เราก็ฉีดวัคซีน ก็มีเรื่องราวของลองวัคซีนเกิดขึ้น ผลกระทบที่เกิดจากวัคซีน ถ้ามองไปในแง่ดี คือมันก็ผ่านมานานแล้วนะ ถ้าคนจะเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็จะยาวไป ลองโควิดก็เกิดขึ้น สิ่งอย่างหนึ่งคือเอฟเฟกต์ที่เกิดกับปอด วันนี้สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก เรียนเชิญประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ท่านอาจารย์หมอสุทัศน์รุ่งเรืองหิรัญญา ซึ่งท่านเป็นหมอโรคปอดที่เชี่ยวชาญโรคปอดด้วย ก็จะถามท่านเรื่องลองโควิดด้วย สวัสดีอาจารย์หมอครับ
ครับ สวัสดีครับคุณวาดครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์สุทัศน์ไปสมุยมาสองสัปดาห์แผ่นดินไหวมาที่พอดีนะครับเมื่อวานอาจารย์ครับ
อ๋อ ครับครับเราโชคดีมากเราไปก่อน <laughs> ครับ
มีแผ่นดินไหว เออหรือหรือจริงๆถ้าไหวตอนเราเราคงสนุกเพราะว่าไม่ได้มีอันตรายอะไรเลยอาจารย์ไหวไปนิดเดียวแล้วไหวอยู่ลึกๆเออพอให้แผ่นดินมาเขย่าให้เราตกใจหรือคนทั้งสมุยก็ตกใจไปที่นึกขึ้นมาเพราะว่ามีข่าวเมื่อวานนี้เองว่าเมื่อวันซืนแผ่นดินไหวคือเช้าตรู่นะครับอาจารย์ก็เลยทักอาจารย์ขึ้นมาเพราะว่าเพราะว่าใช้เวลาอยู่ด้วยกันสามวันสองคืนแล้วก็หลายๆครั้งก่อนหน้านี้ในทริปอื่นๆนะครับรบกวนอาจารย์หมอไว้เพราะว่าเพราะว่าเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกและอาจารย์เป็นประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่แต่ก่อนจะพูดถึงบุหรี่
อ๋อ
อืมตอนนี้
ต้องต้องต้องบอกไว้ก่อนผมไม่ใช่ประธาน ประธานยังเป็นอาจารย์ประกิตวาทีสาธกกิจ่เหมือนเดิมครับคุณวาดครับ
อา ท่านเดิม ฮ่าฮ่าฮ่าแต่อาจารย์อาจารย์
ครับครับ ผมช่วยงานท่านเอง
อ๋ออาจารย์สุทัศน์ทำงานอยู่อาจารย์ประกิตแต่ก่อนผมก็จะสัมภาษณ์อาจารย์ประกิตอยู่เรื่อยๆฮะเพราะว่า
ครับ ครับครับ ครับครับครับ
ท่านก็รณรงค์ให้ไปวิ่งหมื่นเก้าก็ยังฟังอยู่ตอนนี้ท่านท่านยังแข็งแรงไหมฮะอาจารย์สุทัศน์ฮะ
ใช่ใช่ อาจารย์ก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ อาจารย์ก็ยังวิ่งหมื่นเก้าเหมือนเดิมนะครับ
ฮะ
<laughs>
อาจารย์สุทัศน์เป็นหมอโรคปอดด้วยก็เลยอยากจะถามสถานการณ์ขอขอเรื่องลองโควิดก่อนอาจารย์ฮะก่อนที่จะไปเรื่องบุหรี่คือคือหลังจากเราโควิดผ่านมาแล้วแล้วเราก็ยังเป็นผู้รอดชีวิตแต่หลายคนก็มีอาการลองโควิดซึ่งก็ไม่รู้มันคืออะไรบ้างเป็นกลุ่มอาการอาจารย์มันมีความเปลี่ยนแปลงของของของสุขภาพของประชาชนโดยรวมในแง่ของปอดเนี่ยอะไรยังไงบ้างหลังจากโควิดครับอาจารย์อาจารย์อยู่กับปอดมาอาจารย์อาจารย์มองเห็นอะไรบ้างครับ
อ๋อ
อืม
ครับก็ก็ต้องก็ต้องเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับ ก็คือว่าไอ้หนึ่งก็ไม่ไม่ติดดีที่สุดทีนี้จะไม่ติดยังไงเราก็เราก็สวมแมสเวลาเราต้องไปอยู่ในที่ที่มันแออัดใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็เอ่อล้างมือบ่อยๆนะครับพกแอลกอฮอล์เจลคือพูดง่ายว่าเราก็ทำเหมือนเดิมตอนที่โควิดมันระบาดหนักๆเนาะ
อืมอืม ครับ
เอ่อทีเนี้ย แต่ถ้าคนที่ติดแล้วเป็นแล้วนะครับ
ครับ ครับครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอ๊ะเราจะป้องกันผลแทรกซ้อนยังไงผลแทรกซ้อนที่เจอบ่อยนะครับในระยะหลังก็คือว่าเรื่องของภูมิแพ้นะครับ
ฮะ
คือคนที่ไม่เคยเป็นภูมิแพ้มาก่อนเลยเนี่ยเราเจอว่าพอหลังติดโควิดแล้วเนี่ยภูมิแพ้จากไม่เคยเป็นก็จะเป็น
โอ
และจากที่เป็นอยู่ก็จะแย่ลงชัดเจนมากผมยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่เป็น
้
ภูมิแพ้โพรงจมูกอักเสบเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วพอเป็นโควิดปุ๊บสิ่งที่เราจะเจอก็คือมีไซนัสอักเสบนะครับ
โอ้
โพรงจมูกหรือไซนัสอักเสบซึ่งมันก็จะทำให้คนไข้มีอาการไอเรื้อรังนะครับ
ครับ
มีอาการหายใจลำบากจมูกก็ตันๆแน่นๆอะไรเงี้ยนะครับมีเสมหะไหลลงคอตลอดอันนี้ก็จะเจอบ่อยมากว่า
อืม ครับ
ก็ก็จะแนะนำว่าไม่เป็นเลยดีที่สุดแต่ถ้าเป็นแล้วก็ล้างจมูกดูแลตัวเองนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่าอาการมันไอต่อเนื่องก็ไปพบแพทย์ได้อันนี้มันวินิจฉัยไม่ยาก
ฮะ
ทีนี้ในบางคนเนี่ยที่เขา เป็นรุนแรงหน่อยหรือมีพื้นฐานที่มีแนวโน้มจะเป็นโรคหืดนะครับอยู่ก่อนแล้วเนี่ย
ฮะ
พอติดโควิดปุ๊บเนี่ยบางคนเนี่ย มีโรคหืดเกิดขึ้นเลย
อืม
จากไม่เคยเป็นหรือจากไม่ชัดเจนก็จะเป็นเช่นมีอาการหายใจเสียงดังหวีดๆตอนกลางคืนนะครับหรือมีไอติดกันเป็นชุดๆอย่างเงี้ยเราก็จะเจอได้เป็นระยะระยะนะครับแล้วก็พอรักษาไปรักษาไปก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเมื่อเวลาผ่านไปส่วนส่วนที่เป็นลองโควิดจริงๆแบบมีอาการทางระบบต่างๆเนี่ยถ้าเรียนตรงๆช่วงเนี้ยไม่ไม่ค่อยเจอละมีน้อยลงเยอะเลยนะครับ
อืม ครับ อืมฮึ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 มเพราะเวลาก็ผ่านไปสักระยะแล้วอย่างที่เราว่านะครับอาจารย์เราก็เราก็แบบโหอาจารย์พูดมาแล้วไม่อุปทานผมผมมาเป็นเองเลยอาจารย์นะเพราะว่าคือตอนเด็กผมเป็นภูมิแพ้หนักมากแล้วก็น้ำมูกไหลจนกระทั่งแบบจมูกอักเสบอย่างอาจารย์ว่าตั้งแต่เด็กเลยฮะแต่พอโตขึ้นมามันก็มันก็ดีขึ้นจากการที่เราก็ก็ก็พยายามออกกำลังกายกินอาหารเสริมหรืออะไรก็ตามดูแลตัวเอง
นะครับ ครับ
มารอบนี้พออาจารย์บอกว่ามันกลับมาอาจารย์มันกลับมาจริงๆคือพออากาศเปลี่ยนเนี่ยฮะน้ำมูกใสๆมันไหลออกมาแบบ ไหลเยอะมากจากจมูกนะน้ำมูกไหลใสๆซึ่งมันเป็นเหมือนตอนที่ผมเป็นเด็กอะฮะผมเป็นแบบนี้คือคือน้ำมูกไหลตลอดเวลาจนกระทั่งแบบเช็ดปากจนจนจนปากอักเสบอะฮะคือหมายถึงว่าเอาเอาเอาทิชชู่เอาผ้าเช็ดหน้าเช็ด
ใช่ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ ครับ
ตั้งแต่เด็กแล้วมันหายไปตอนโตมามาหลายสิบปีแล้วแล้วมันกลับมาใหม่อาจารย์ครับเราก็ยังเออไม่ทันคิด
ใช่ครับ
โอ้โอ้โอ้สำคัญอย่างมีนัยยะสำคัญอาจารย์บอกว่าล้างจมูกก็คือล้างด้วยน้ำเกลืออย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอาจารย์ฮะ
ใช่ล้างล้างจมูกด้วยน้ำเกลือหรือว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่อาการที่คุณวาดมีเนี่ยก็แนะนำว่าใช้ใช้สเปรย์ยารักษาภูมิแพ้นะครับเป็น
ครับ ฮะ
สเตียรอยด์สเปรย์นะครับก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ก็จะดีขึ้นชัดเจนนะครับ
ห้า
อันนี้อันนี้แนะนำว่าใช้ใช้ได้แล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ
ครับ คือตอนเด็กๆเนี่ยต้องพก คือต้องติดไอยาแก้แพ้ในกินมาตั้งแต่คลอเฟนิรามีนไอเม็ดสีเหลืองๆเล็กๆกินแล้วมันง่วงอาจารย์ฮะจนกระทั่งไปถึงยาสมัยใหม่ที่ที่ที่มันแพงขึ้นมาแล้วก็แล้วก็มันก็ไม่ไปย่อยที่ตับอะไรผมจะเก่งเรื่องยาภูมิแพ้มากเพราะว่าแต่ก่อนต้องกินตลอดเวลาโอ้แต่มันหายไปพักหนึ่งแล้วมันกลับมาอาจารย์นะมันมันมันทำยังไงที่ที่เราจะออกจากอาการภูมิแพ้ที่มันกลับมาหรือไปถึงหืดได้โอ้โหนี่ก็ฟังน่ากลัวอาจารย์ฮะ
อ่าครับครับ ได้ครับ ครับ ได้
มันมันมันควรจะใช้ชีวิตยังไงให้มันให้มันออกจากภูมิแพ้ได้อาจารย์หมอแนะนำยังไงฮะ
ครับ ครับ จริงๆเรียนอย่างนี้เลยครับว่าจริงๆไม่ยากเลยสาเหตุที่ของพวกนี้มันกลับมาเร็วและง่ายแล้วมันโดยมีปัจจัยกระตุ้นคือ <coughs> คือการติดเชื้อไวรัสโควิดเนี่ย
อืม
มันก็คือไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันนะครับ
ครับ
คือไลฟ์สไตล์คนปัจจุบันที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ในวิถีชีวิตคนเราเนี่ยมันเอื้ออำนวยต่อการเกิดโรคต่างๆค่อนข้างเยอะ
อ่า ครับ
เรามีชีวิตที่อันที่หนึ่งคือเราเครียดนะครับเราเราเครียดเรื่องการงานเราเครียดเรื่องครอบครัวเครียดเรื่องโน้นเรื่องนี้เยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งความเครียดเนี่ยมันทำให้ เราถ้าเราไม่รู้จักถอดถอนความเครียดออกจากใจเนี่ยมันมันก็จะอยู่ลำบากอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่า วิถีชีวิตที่ไม่ออกกำลังกายกันเลย เราทุ่มเทชีวิตให้กับงาน นะครับแต่เราไม่ได้ทุ่มเทชีวิตให้กับร่างกายหรือสุขภาพของเราเองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้จักแบ่งเวลาในการออกกำลังกาย
อืม ครับ
วิถีชีวิตอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคือการกินอาหารที่เหมาะสมที่ถูกต้องนะครับ
ห้า
คนสมัยนี้เราจะเน้นเรื่องการทำงานเราทำงานเป็นบ้าเป็นหลังทำแต่เช้ายันค่ำยันดึกยันดื่นนะครับ
ห้า
เอ่อแล้วเราก็อยู่ง่ายเราใช้คำว่าเราอยู่ง่ายกินง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยพออยู่ง่ายกินง่ายเนี่ยบางทีคำตอบมันไปอยู่ที่ฟาสต์ฟู้ดมันไปอยู่ที่อาหารที่มันเป็น
อืม อืม
junk food ที่
ฮะ
มีขาย โทรสั่งได้นะเดี๋ยวนี้
อืม
จริงๆก็โทรสั่งได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้แต่ว่า
ห้าห้า
ไอ้แบบร้านอาหารตะวันตกทั้งหลายนะครับ
ครับ
ขอไม่อนุญาตเอ่ยนามก็แล้วกันนะครับก็
เข้าใจฮะอืมอืมอืม
ก็ของทอดๆทั้งหลายอะไรเงี้ยพวกเนี้ย พอเรากินเข้าไปมันเร็วก็จริงนะสะดวกก็จริงนะฮะแต่มันบ่อนทำลายสุขภาพทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันถดถอย
ครับ ห้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ประกอบกับไอ้เจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไวรัสอะไรต่างๆก็แล้วแต่มันสามารถ ทริกเกอร์หรือว่ากระตุ้นเหนี่ยวนำทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมันแย่ลง
อืมอืมอืม
นะครับแล้วก็ภูมิแพ้ก็เลยเยอะขึ้นผมจะแนะนำคนไข้จำนวนมากนะครับบอกว่า
ครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ จะป้องกันยังไงยังไงให้ให้เราหายนะฮะหรือว่าเราดีขึ้น
ฮะ ครับ
อันที่หนึ่งนะครับออกกำลังกายอันนี้สำคัญที่สุดเลย
อืม ฮะ
อันที่สองนอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยกินอาหารให้ถูกต้องอย่าไปกินพวกอาหารที่มันเป็นจังฟู้ดเนาะ
อืม
เราก็กินอาหารที่มันมีครบถ้วนห้าหมู่
ฮะฮะ
กินของทอดๆนี่มันน้อยลงหน่อยนะครับ
อืมอืม
กินผักผลไม้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็กินอาหารตามส่วนที่ควรจะกิน
อืม ครับ
นะครับสองอย่างละแล้วก็
อืม
บรรเทาความเครียดลงนะครับบางทีจิตใจเรามันหมกมุ่นอยู่กับความเครียดทั้งวี่ทั้งวันนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราเรามีเวลาให้กับใจเราเองบ้างทนุถนอมจิตใจของเราเองบ้าง
อืม ครับ อืม
เช่นว่า เรามีเวลาออกไปพักผ่อนตามสวนสาธารณะไม่ต้องทุ่มเทกับการงานมากเกินไปนะครับ
อืม
ครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็ยังดี
ฮะ
นะครับมีเวลาคิดเรื่องอื่นบ้าง
อืม
นะครับไม่ต้องคิด ทุกอย่างเสมอไปนั่งกรรมฐานก็ได้เจริญสติก็ได้
อา
หรือว่าจะจะใช้เวลาอยู่กับการออกกำลังกายแล้วก็เจริญสติไปพร้อมออกกำลังกายมันได้หมดเลย
ฮะ
อยู่ที่ว่าเราเห็นความสำคัญตรงนี้หรือไม่ถ้าเราเห็นความสำคัญร่างกายเราจะอยู่ไกลโรคไม่ว่าจะเป็นลองหรือไม่ใช่ลองโควิดก็ตามนะฮะ
ฮะ
มันก็อยู่ไกลโรคภัยมากขึ้นเท่านั้นครับ
อาอาจารย์ความที่พวกเราเป็นชาวพุทธนะฮะเราชินกับเราคุ้นกับเรื่องราวของการทำสมาธิหรือนั่งสมาธิอาจารย์ว่าคือกลายเป็นว่าฝรั่งเนี่ยตื่นเต้นกับสิ่งเนี้ยกับศาสตร์สิ่งเนี้ยคือผมเห็นโอ้โห คือในเพจที่ที่โด่งดังไปทั้งโลกนะฮะคือมีมีมีเด็กชาวอังกฤษที่ที่เขาเสียเพื่อนไปแล้วเขาไปทิเบตแล้วเขาเขาไปเรียนสมาธิแล้วกลับไปสอนเอ่อ Headspace อะไรอย่างเงี้ยนะฮะโด่งดังไปทั่วโลกมูลค่าบริษัทใหญ่โตเขาสอนสมาธิอาจารย์ <laughs> แล้วปรากฏว่าคนไทยเราเนี่ยอยู่กับสมาธิแล้วได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มา
ใช่ครับ
เป็นของมีค่าที่ใกล้ตัวแต่เราไม่ได้ทำแล้วเราไม่เห็นคุณค่ามันเพราะเรารู้สึกว่ามันเรารู้สึกว่ามันเฉยๆอาจารย์แต่ว่าวาดรู้เพราะว่าว่าเข้าใจมันดีอาจารย์เองก็แนะนำเรื่องเหล่านี้ด้วยบางทีของใกล้ตัวเราก็ไม่ได้ใช้นะอาจารย์หรือสุขศึกษาเบื้องต้นกินอาหารได้มีประโยชน์ออกกำลังกายที่ฟังดูแล้วฟังดูแล้วมันง่ายจังเลยอาจารย์มัน <laughs> แต่ไม่ได้ทำ
ใช่ครับ คือคือผมจะบอกคนไข้เสมอบอกว่า ของพวกนี้สุขภาพดีนะฮะ
<laughs> ฮะ
มันมีอยู่จริง แต่มันซื้อหาไม่ได้ด้วยเงินตรา
โอ้
แต่ มันจะเกิดขึ้นได้คุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองการลงมือทำเพียงแค่คุณให้เวลากับตัวคุณเอง
อืม ครับ
แค่นี้แหละที่ คุณจะได้สุขภาพที่ดีกลับคืนไปมันคุ้มมากนะครับ
อืมอืมอืมโหอาจารย์ถือว่าเตือนสติในวันงดสูบบุหรี่โลกเมื่อวานนี้นะครับอาจารย์ทีนี้กลับมาถึงสถานการณ์บุหรี่คือวาดสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยคนสูบบุหรี่ที่เป็นตัวตัวเนี่ยน้อยลงนะฮะอาจารย์คือหมายถึงว่าคนที่สูบเนี่ยน้อยลงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นคนสูบกันเท่าไหร่ไม่ทราบว่าตัวเลขหรือสถิติที่ยืนยันที่ที่ที่อาจารย์สุทัศน์เห็นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นไหมฮะหรือหรือมันยังเยอะอยู่แล้วมันยังไงมันเป็นยังไงฮะอาจารย์
ครับ ครับ ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้ในทุกวันนี้ถ้าเราพูดถึงการควบคุมการบริโภคยาสูบในประเทศไทยเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นสองสองมุมนะฮะ
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือ เรื่องของบุหรี่มวน บุหรี่มวนเนี่ย
อืม
สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นตามลำดับ
ห้า
นะครับ ของประเทศไทยเนี่ยเรามีการควบคุมการ
ฮะ
บริโภคยาสูบเนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็
ครับ
ถ้าพูดตรงๆก็คืออยู่ในระดับแนวหน้าของโลก
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เราควบคุมได้ดีมากเลยในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
ทีนี้อัตราการบริโภคยาสูบคนไทยเนี่ยจากการเซอร์เวย์เมื่อประมาณสักสองปีเศษๆที่แล้วเนี่ย
ครับ
คนไทยจะมีคนไทยอยู่ประมาณ เก้าจุดเจ็ด ล้านคนทั่วประเทศนะครับ
ครับ
ที่อายุเกิน สิบห้า ที่ยังสูบบุหรี่มวนอยู่ ซึ่งอันเนี้ยลดลงจาก
อืม
การเซอร์เวย์เมื่อ สองสาม ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยสักประมาณ สองสาม แสนคน ซึ่งถือว่าเป็นเป็นเกณฑ์ที่น่าพอใจ
อือฮึฮะ
นะครับ แต่เราอยากเห็นดีกว่านี้
อืม
แต่ปัญหาของบ้านเราเหมือนอย่างที่คุณวาดพูดตะกี้ก็คือว่า
ฮึฮึฮึ
บุหรี่ไฟฟ้าครับ
ใช่อาจารย์อันนี้แหละตัวใหญ่เลย
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นภัยคุกคามของสังคมไทยอย่างแท้จริง เพราะว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ทั้งๆที่ประเทศไทยเนี่ยแบนบุหรี่ไฟฟ้ามาหลายปีนะครับ
ใช่ใช่มันผิดกฎหมายนะอาจารย์ใช่ <laughs> เออ
ใช่ แต่ว่า ยังมีขายกันโจ๋งครึ่มมากเลยนะครับ
มากอืม
แล้วก็ แล้วก็มีการสูบกันอย่างโจ๋งครึ่มมาก
ใช่
นะครับ
ฮะ
โดย สิ่งที่มันเกิดขึ้นและมันแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว ต้องขออนุญาตใช้คำว่าแพร่ระบาดนะครับเพราะว่ามันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆการเซอร์เวย์เมื่อประมาณ
ครับ ครับ
ปีที่แล้วนะครับ ของกรมควบคุมโรค พบว่าในเด็กวัยรุ่นไทยที่อายุน้อยกว่า สิบห้า ปีนะครับ
อืม
มีอัตราการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ ตอนนี้เด็กไทยเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อยู่ที่ร้อยละ สิบเจ็ดจุดหก
โอ้โห
ซึ่ง ก่อนหน้านั้น เจ็ด ปีนะครับ
ครับ
อยู่แค่ร้อยละสามเท่านั้นนะครับ
ห้า
จากร้อยละสาม เจ็ด ปีกระโดดเป็น สิบเจ็ดจุดหก นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้มันขึ้นมาประมาณแบบ เอ่อ ห้าจุดสาม เท่า
ห้าโอ้อาจารย์
ว่ารวดเร็วมากครับ
ครับครับเป็นอืม
คุณว่าลองลองลองจินตนาการดู อีก เจ็ด ปีข้างหน้า ถ้าเรายังเพิ่มในอัตรานี้นะครับ ห้า เท่านะฮะ ในเจ็ดปีเนี่ย
อืมอืม ก็สูบทุกคนนะอาจารย์อืม
หมายความว่า ก็สูบทุกคนเลย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่น่ากังวลมากครับอันนี้เด็กวัยรุ่นไทย
ครับ เป็นเพราะว่ามันเท่อาจารย์คือคือว่าได้ยินเรื่องเหล่านี้คือต้องบอกก่อนว่าว่าเป็นคนโบราณสูบบุหรี่ก็แอบสูบอยู่นิดนึงเพราะว่าไม่เลิกสักทีนิสัยเสียโบราณซึ่งสัญญากับอาจารย์หมอสุทัศน์ว่าจะเลิกแล้วก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนจะเลิก
นะครับ ใช่ ครับ
ขั้นตอนสุดท้ายอาจารย์ <laughs> คือเหลือวันละวันละครึ่งตัวตัวนิดนึงอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้พูดแบบบอกเลยว่าตัวเองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะฮะดังนั้นเป็นคนโบราณที่ก็จะทิ้งสิ่งนี้ไปให้ได้เหมือนกันสัญญาไว้ที่สมุยสัญญากับอาจารย์หมอสุทัศน์ด้วยต้องทำได้แน่นอนและเชื่อว่าตัวเองทำได้แต่เด็กๆปัจจุบันเนี่ยคือสูบบุหรี่ไฟฟ้ามันมีข้อมูลหลายอย่างอย่างเช่นมันมีนิโคตินแต่ไม่มีทาและไม่มีตัวร้ายตัวอื่นสองควันออกมาเนี่ยมันเป็นกลิ่นผลไม้แล้วมันเป็นไอน้ำนะมันไม่เป็น
ครับ ครับ ครับ
second hand smoker ไม่เป็นอันนี้จริงไม่จริงเดี๋ยวให้อาจารย์หมอสุทัศน์บอกสามมันมีการทำแพคเกจจิ้งให้ออกแบบมาเพื่อเท่กับเด็ก คือบางทีใส่กระตรงการ์ตูนลงไปให้เด็กเล็กเลยนะฮะแล้วก็มีหลายรุ่นหลายแบบมีทั้ง
ใช่ครับ
pod มีทั้ง ไอคอสหรืออะไรก็ตามโหผมฟังแล้ว คือเผอิญว่าผมลองแล้วอาจารย์ ตอนที่มันเริ่มพัฒนาใหม่ๆ
ครับ
ผมลองสูบปรากฏว่า
ครับ
มันร้อนปากอาจารย์ ผมเลยรู้สึกว่า
อืม
มันไม่เป็นมิตร มันไม่ friendly user
ครับ
ผมก็ไม่เอา
ครับ
มี bad experience กับมัน แต่ว่ากับเด็กเนี่ยปัจจุบันมันพัฒนาเร็วมาก แล้วตลาดมันสดมาก
ใช่ครับ
มันเป็นมันเป็น white ocean เป็น blue ocean ที่ว่าคือตลาดเด็กสมัยใหม่ โอ้แล้วคนสูบกันหลายคนสูบกันในในห้องแอร์อาจารย์ฮะ เออ ก็เลยกลายเป็นแบบเป็นเทรนด์ที่มันน่ากลัวจริง
ใช่ครับ
ๆ อาจารย์อาจารย์จะเอายังไงกับมันดีครับ
ได้ครับคือคืออันนี้เราต้องมองไปถึงว่ากลยุทธ์ของกลยุทธ์การตลาดนะครับของธุรกิจยาสูบที่เอาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมาขายในประเทศไทยทั้งที่ผิดกฎหมายเนี่ย
อืม ครับ
เขาใช้การให้ข้อมูลที่ ต้องบอกว่าเฟกนะฮะอ่าไม่จริงอยู่บนหลักฐานวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
อืม ครับ
อันที่หนึ่งเขาพยายามโปรโมทในเบื้องต้นเขาพยายามโปรโมทตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัย นะฮะ
ใช่ใช่
ใช้คำนี้บุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่มวน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่อาจารย์ได้ยินอืม
ผมจำแม่นเลยแล้วก็ผมก็เถียงกับไอ้พวกเนี้ยนะฮะ
อืมอืม ฮะ
นะฮะนานมาก
ฮะ ฮะ
แล้วในท้ายสุด ข้อมูลความจริงมันก็ค่อยๆแดงขึ้นมาเรื่อยๆว่า
ปรากฏ อ่า ฮะ
ไอ้พวกหมอชาวอังกฤษที่บอกว่าบุหรี่ฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่มวน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็บอกว่าอ๋อคิดเอาเอง
โอ้โห
นะฮะเป็นความเห็นส่วนตัว
โอ้ โอ้โห
ไม่ได้อิงหลักฐานเชิงประจักษ์ทางการแพทย์อะไรเลยคือพูดง่ายๆว่าก็ฉันเชื่ออย่างเงี้ย
โอ้ โอ้โห
แล้วก็ตีพิมพ์ผลงานออกมา
ฮะ
อ่าเห็นไหมครับนี่คือความไม่ตรงไปตรงมาในการให้ข้อมูลของธุรกิจยาสูบให้เพื่อที่ว่าเอื้อประโยชน์ต่อโปรดักต์ของตัวเอง
อืม
แต่ว่าคนมันมีภาพจำไปแล้วอะว่าบุหรี่ฟ้ามันปลอดภัยนะแต่ในความจริงมันไม่ใช่
ครับ
มันมีข้อมูลเยอะแยะมากมายในปัจจุบันนี้ข้อมูลเนี่ยเราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ
อือฮึ
อันที่หนึ่งก็คือระยะสั้น
ครับ
ระยะสั้นเนี่ยเรารู้ว่าบุหรี่ฟ้าไม่ได้ปลอดภัยนะฮะ
ฮะ
มันเกิดโรคภัยอะไรต่างๆรวดเร็วกว่าบุหรี่มวนอีก
เออ
บุหรี่มวนเนี่ยสูบไปเนี่ยกว่าจะเกิดโรคก็คงสิบปียี่สิบปีนะครับ
ฮะ อืมอืมครับ
บุหรี่ฟ้าเนี่ยบางคนสูบไม่กี่เดือนก็ปอดพังละ บางคนสูบไม่กี่วันเกิดหลอดลมตีบ โรคหืดกำเริบอย่างรุนแรง
ครับ
นะครับแล้วที่บอกว่าสูบบุหรี่ฟ้าแล้วไม่มีควันมือสองอันนี้ไม่จริงเลยนะครับมีผลงานวิจัยออกมาเยอะแยะแล้วบอกว่า
ฮะ
เด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่สูบบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
มีโอกาสเกิดโรคภูมิแพ้หอบหืดแล้วก็สมองพัฒนาการช้ากว่าเด็กทั่วไปอย่างชัดเจนนะครับ
อืมอื
อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นผลพวงผลกระทบต่อคนรอบข้าง ถ้าจะบอกว่าไม่มีเนี่ยไม่จริงเลยนะครับ
โอ้อาจารย์ฮะ
อันนี้
ฮะ
ครับ
คืออันนี้ว่าเห็นคาตาเหมือนกันอาจารย์หมอสุทัศน์ครับคือคือพี่ป๊อปพี่ป๊อปอันนี้นินทาได้ไหมพี่ป๊อปผู้ฟังอยู่ด้วยอาจารย์หมอสุทัศน์ก็รู้จักพี่ป๊อป พี่ป๊อปสูบบุหรี่ไฟฟ้าอาจารย์ขณะที่ว่าเนี่ยยังสูบบุหรี่ตัวหน่อยนึงและเราก็ผมก็คุยกับแกแซวกันว่าเดี๋ยวดูซิว่าใครจะเป็นมะเร็งก่อนกันสุดท้ายเมื่อวานแกไปโรงพยาบาลแล้วฮะคือปอดคือไอหนักแล้วก็แล้วปอดพัง
ฮะ
คือตอนนี้ไปบอกหมอแล้วว่าโอ้กลัวเป็นโรคปอดเพราะเพราะสูบบุหรี่ไฟฟ้าด้วยแล้วแล้วมันมีอาจจะลักษณะปอดชื้นหรือปอดอักเสบอย่างอาจารย์ว่าซึ่งตกลงแล้วมันมันทำปอดพังนี่มันมันพังยังไงฮะอาจารย์หมอฮะ
ครับมีมีหลายส่วนมีหลายแบบแล้วก็หลายกลไกนะครับ
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือว่ามันสามารถด้วยด้วยไอของนิโคตินแล้วก็สารประกอบต่างๆพวกตัวทำละลายทั้งหลายพวกสารปรุงแต่งกลิ่นก็
อืม
เยอะแยะมากมายหลาย combination เลย
อ่าฮะ
มันถูกระเหิดเข้าไปในปอด
ฮะ
แล้วมันก็ไปก่อให้เกิดการระคายเคืองและการอักเสบอย่างรุนแรงในเนื้อปอด
โอ
อาจจะเกิดการอักเสบของปอดแบบคล้ายๆปอดอักเสบเลยก็ได้นะคล้ายๆปอดบวมนะฮะ
้ อ่า
แล้วไม่เพียงแค่นั้น มันยัง ไปกด เขาเรียกว่าระบบภูมิคุ้มกันของปอด
อืมโอ้โหไปกันใหญ่
นะฮะ ทำให้เปิดรับเชื้อโรคเยอะแยะเลยทั้งไวรัสไข้หวัดใหญ่วัณโรคปอดอักเสบติดเชื้อจากแบคทีเรียคือมีโอกาสติดเชื้อเหล่านี้มากกว่าคนทั่วไป
อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นผลพวงแบบระยะสั้นเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ระยะยาวเนี่ย ยังไม่มีใครรู้แต่ตอนนี้มีข้อมูลในหนูทดลอง
โอ้ ครับ
มีงานวิจัยในหนูทดลองเขาเอา หนูทดลองเนี่ยมาใส่กล่องอะคริลิกแล้วก็รมควันบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
ครับ
วันละสี่ชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งปีเต็ม
ครับ
ผลปรากฏว่าเอาหนูห้าสิบตัวที่ดมควันบุหรี่ไฟฟ้าออกมา
ครับ
มามาฆ่าตายแล้วก็มาดูซิว่ามีผลกระทบอะไรบ้างสิ่งที่เขาพบคือ
อืม
หนึ่งในสี่ของหนูห้าสิบตัวเนี่ยเกิดมะเร็งปอดครับ
โอ้เพราะฉะนั้น
เกิดมะเร็งปอดเลยนะครับ
โอ้ ความที่มันใหม่
นะอันนี้ชัดเจนมาก
เออความที่มันใหม่หมายความว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาใหม่บนโลกใบนี้ด้วยเทคโนโลยีที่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 ว่าเนี่ยนะฮะสุดท้ายคือคือมันยังไม่มีผลแต่ตอนนี้มันเริ่มมีผลออกมาแล้วและเริ่มมีผลมาพร้อมกับคนที่สูบหนักๆไปแล้ว
ครับ
แล้วอันนี้คือบุหรี่ไฟฟ้าเดี่ยวๆหมายความว่าผลของบุหรี่ไฟฟ้าถ้าไอ้เจ้าหนูนั่นน่ะมันเป็นลองโควิดหรือว่าติดโควิดมาก่อนด้วยแล้วมันไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าอาจารย์นึกไม่ออกเลยว่า
ใช่
สภาพมันจะเป็นยังไง
อันนี้ดูไม่จืดนะฮะดูไม่จืดของจริงนะครับ
ดูไม่จืด โอ้ย
ใช่ครับ
โอ้ยอาจารย์อันนี้ยังไม่รวม PM สองจุดห้า อาจารย์หมอไม่อยากจะพูดเลยรู้สึกว่าตายแล้ว
โอ้ยังไม่รวมครับ
เออ
ยังไม่รวมนะครับคือคือบ้านเราเนี่ยมันเป็นที่
ฮะ
ประเดประดังของหลายปัจจัยที่บั่นทอนสุขภาพนะครับโดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพเชียงใหม่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
บ้านเราเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่คุณวาดบอกเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า มันก็หนักหนาพอสมควรอยู่แล้วนะ
อือฮึอือฮึ
แล้วนอกจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ยังมีมลพิษอื่นที่มันไม่ใช่ พี เอ็มสองจุดห้ามีพีเอ็มสิบ
โอ้โอ้โอ้ควันเสียอืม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 คาร์บอนมอนอกไซด์อืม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 
อ่ามี พีเอ็มหนึ่ง นะครับ เต็มไปหมด
ห้า
นะครับแค่นั้นยังไม่พอ
ห้า ครับ
เราต้องหยุดทำร้ายตัวเองด้วยการเพิ่ม
เติมบุหรี่ไฟฟ้าเข้าไปหรือบุหรี่
มลพิษเข้าไปไม่พอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่อาจารย์
ใช่ ต้องต้องหยุดบุหรี่และก็บุหรี่ฟ้าครับ
ครับ
เราต้องอยู่ห่างไกลตรงนี้นะครับ
ครับคือคือคือแค่แค่ไอ้มลพิษ pollution ต่างๆหรือว่า long โควิดที่ที่มันก็เป็นแล้วก็จะให้ทำยังไงล่ะแต่ไอ้ไอ้บุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้เรา control ตัวเราได้ถูกไหมอาจารย์คืออันนี้ก็พูดเหมือนแบบคือคนที่พลันคิดตกอะได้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 สำนึกแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ <laughs> ครับ
แล้วรู้สึกตัวว่า โอ้ยฉันไม่อยากเป็นมะเร็งปอดว่ะเออเออโค้งสุดท้ายในชีวิตไม่ควรจะเป็นมะเร็งก็ก็ก็คงต้องหยุด แล้วควันมือสองที่ยืนยันกันว่ามันเป็นกลิ่นเชอร์รี่สตรอเบอรี่กลิ่นผลไม้อะไรที่บอกว่ามันไม่มีอันตรายเนี่ยโองานวิจัยบอกว่ามันมีแฮะอาจารย์โอ้ดังนั้น
ใช่ครับ
ต้องรีบกระจายข่าวนี้กันออกไปนะครับเพื่อจะยืนยันและแก้ไอ้ไอ้ mindset หรือไอ้ความรู้สึกเดิมๆความรู้เดิมๆที่ที่คิดว่ามันไม่อันตรายเนี่ยออกไปจากสมองให้ได้ก่อนโอ้วันนี้
ใช่ครับ
หมดเวลาในช่วงนี้อาจารย์เดี๋ยวโอกาสหน้าจะต้องจะต้องเชิญอาจารย์หมอสุทัศน์มาบ่อยๆมาพูดเรื่องปอดเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ที่ควบคู่ไปกับสังคมเมืองก็ว่าได้เดี๋ยวเราคงมาว่ากันอาจารย์ขอบพระคุณอย่างสูงอาจารย์อยากจะเตือนอะไรสุดท้ายไว้ในฐานะที่อาจารย์ช่วยงานหมอประกิตกับมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ครับอาจารย์ครับ
ได้ครับ ครับก็ต้องเรียนว่าถ้าเรารักสุขภาพตัวเราเองนะครับ บุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่ทางออกของการเลิกบุหรี่นะครับ
อืม
ทางออกการเลิกบุหรี่มีอยู่แล้วทุกวันนี้ จี พี โอ ผลิตยาเลิกบุหรี่สำเร็จเองแล้วนะครับก็คือชื่อไซติซีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้โฆษณาให้
อือฮึ
จี พี โอ เพราะว่านี้เป็นองค์กรภาครัฐนะครับ
อืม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  ได้เลยครับ
แล้ว อันนี้จะอยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาตินะครับเพราะฉะนั้น
ห้าห้า
ถ้าท่านอยากเลิกบุหรี่มีหนทางในการเลิกเยอะแยะคุณหมอสามารถช่วยทุกท่านได้และไม่ต้องเสียสตางค์อะไรเยอะแยะไม่ต้องไปจ่ายตังค่าบุหรี่ไฟฟ้านะครับ
อ่า
เรามาเลิกบุหรี่ ไม่ต้องสูบทั้งบุหรี่มวนและบุหรี่ไฟฟ้าชีวิตจะดีแน่นอนครับ
โอเคครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับอาจารย์เราจะเลิกก่อนที่เราจะเป็นมะเร็งครับอย่างน้อย <laughs> ไม่ใช่เป็นแล้วเลิกมันช้าไปนิดนึงขอบพระคุณอาจารย์หมอสุทัศน์อย่างสูงโอกาสหน้ารบกวนใหม่ครับครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับขอบพระคุณครับ ครับผมสวัสดีครับ
คุณหมอสุทัศน์รุ่งเรืองหิรัญญานะครับอาจารย์ท่านก็ท่านก็อยู่มูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ท่านก็ช่วยกับอาจารย์ประกิตวาทีสาธกกิจซึ่งท่านก็ยังเป็นประธานอยู่อย่างที่ว่านะครับอาจารย์หมอสุทัศน์ท่านก็เป็นหมอปอดซะด้วยถึงแนะนำทุกอย่างที่ว่ามาได้ ไม่เชื่อหมอแล้วจะเชื่อใครเชื่อ คำพูดที่บอกต่อๆกันไป บอกต่อๆกันไปคนนั้นว่างี้คนนี้ว่างั้นเชื่อเพื่อนข้างบ้าน หรือเชื่อหมอคุณ ตัดสินใจครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand